จากเพื่อนรักกลับกลายเป็นเพื่อนร้าย สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงแค่ศัตรู
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker Speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องด้วยรักและหักหลังใน อี พี ที่สิบ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆผ่านทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกๆวันจันทร์และวันอังคาร เวลา สองทุ่มครึ่งหรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu ด้วยรักและหักหลัง อี พี ที่สิบ เรื่องราวย้อนไปในตอนที่ทุกคนนั้นบุกมาที่ห้องของปาน และพวกเธอก็ได้เจอ MacBook ของปาน ซึ่งพวกเธอก็พยายามจะลบข้อมูลที่ปานนั้นเก็บเอาไว้ ซึ่งนั่นก็เป็นรูปภาพในงานปาร์ตี้ของพวกเธอนั่นเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังบอกให้มีนนั้นลบทิ้ง แต่แพรก็บอกไปว่าให้ backup เก็บเอาไว้ ถ้าเกิดว่าปานต้องการจะเล่นงานพวกเธอด้วยรูปพวกนี้ เธอต้องเก็บเอาไว้ เพื่อจะเล่นงานปานในอนาคต ซึ่งวันๆนั้นก็เห็นด้วยแต่ก็มีทั้งเมย์แล้วก็มีนที่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าปานจะเล่นวิธีสกปรกแบบนี้ พวกเราก็ไม่ควรทำแบบปาน แพรจึงให้ทุกคนนั้นโหวต ซึ่งก็มีสองเสียงต่อสองเสียง ยกเว้นเพียงแค่สรัตเท่านั้น ที่เธอนั้นไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร และขณะนั้นเอง ปาน เธอก็กำลังกลับเข้ามาพอดี ซึ่งเธอก็มองไปที่ห้องของเธอ และพบว่าไฟห้องของเธอนั้นมันเปิดอยู่ เรื่องราวย้อนไปก่อนหน้าที่มีนจะมาคบกับพีทซึ่งเธอนั้นมาแอบดูที่พีทกำลังนั่งเล่นกีตาร์อยู่ แต่พีทนั้นก็สูบบุหรี่ไปด้วย มีนเห็นว่าอาจารย์นั้นเดินมา เธอจึงแกล้งส่งเสียงสวัสดีอาจารย์ให้เสียงดัง เพื่อให้พีทนั้นรู้ตัว พีทจึงเก็บบุหรี่ได้ทัน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ในตอนที่พีทนั้นเข้ามาที่ร้านเหล้า แต่เขานั้นเหมือนจะงอนงอนมีนอยู่ ซึ่งมีนเธอก็กำลังดื่ม เพราะว่าเธอนั้นรู้สึกเซ็งๆ คุณกับภูจึงบอกให้มีนนั้นเบาๆหน่อย เดี๋ยวคนอื่นก็รู้หรอกว่ามีนนั้นเป็นอะไร และคุณก็ถามกับมีนไปว่าตอนที่มีนนั้นไปตีสนิทกับพีทรู้เรื่องรหัสอะไรบ้างหรือเปล่า แต่มีนก็บอกไปว่าไม่รู้ ภูจึงถามไปว่ามีนนั้นต้องการจะรู้อะไร มีนจึงบอกว่าก็รหัสที่จะเข้าโฟลเดอร์ที่เป็นความลับของแพรยังไงล่ะ แต่ภูก็บอกไปว่าแพรน่ะรักมีนมากๆ แทบจะแต่งงานกับมีนได้เลย อะไรที่เป็นความลับของแพร มีนน่าจะรู้ดีที่สุด ซึ่งขณะนั้นนนท์เขาก็ได้ตะโกนบอกให้ทางร้านปิดเพลง และเขาก็บอกให้ทุกคนนั้นร้องเพลง Happy Birthday กับเขาหน่อย แต่เมื่อทุกคนนั้นร้องจบ เขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่วันเกิดของเขา แต่อยากให้ร้องให้แฟนเก่าของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา ที่จะได้เกิดมามีชีวิตใหม่ หลังจากเลิกกับเขาไป เพื่อให้เธอได้ไปมีคนใหม่ ซึ่งเขาก็ทิ้งไปทางพีท แต่ก็บอกให้ทุกคนรู้ว่าเหมือนพีทนั้นจะไม่เอามีนแล้วด้วย ซึ่งมีนเธอก็นึกถึงคำพูดของแพรที่บอกว่าให้มีนนั้นสู้ มีนเธอจึงหยิบแก้วเหล้ามาแล้วก็เทใส่หัวของชานนท์แล้วก็บอกว่าคนที่เป็นชู้นั่นคือชานนท์มันควรจะเป็นชานนท์สิที่ต้องอายไม่ใช่เธอขณะที่ชานนท์กำลังจะทำร้ายมีนผีก็เข้ามาขวางเอาไว้และพามีนออกไปจากที่นี่ซึ่งก็ทำให้ชานนท์นั้นแค้นใจมากๆเรื่องราวตัดมาที่วันวันเมย์แล้วก็สราชซึ่งสราชได้บอกกับเพื่อนทั้งสองคนว่าเธอนั้นชอบหมวดเติมเพราะว่าหมวดเติมนั้นน่ารักและดูแลเธอดีวันวันและเมย์จึงเตือนสรัตไปว่าบ้ากันไปใหญ่แล้วเพราะว่าหมวดเติมจะจับสรัตเข้าคุกได้เลยนะแถมสรัตยังไปทำให้พี่สาวของเขาตายอีกสรัตจึงบอกไปว่าก็เธอนั้นรู้สึกแบบนั้นกับหมวดเติมจริงๆซึ่งเพื่อนทั้งสองคนก็บอกไปว่างั้นก็เตรียมตัวถูกจับได้เลยและแนะนำให้สรัตไปบอกเลิกหมวดเติมซะและเลิกติดต่อเพราะว่าณตอนนี้ณัฐมนได้เสียชีวิตไปแล้วและหลักฐานทั้งหมดพวกเธอก็ได้ไปทำลายหมดแล้วไม่มีเหตุผลอะไรที่สรัตต้องไปติดต่อหมวดเติมอีกขณะนั้นเองหมวดเติมก็โทรมาเพื่อนทั้งสองคนจึงบอกไปว่าเตรียมไปเยี่ยมสรัตที่คุกได้เลยและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่พีทที่พามีนนั้นออกมาจากร้านซึ่งพีทก็บอกกับมีนไปว่าที่เขาช่วยเพราะว่ากลัวว่าชานนท์จะทำร้ายมีนเฉยๆมีนจึงบอกกับพีทไปว่าเธอไม่รู้ว่าเธอจะมีความสุขต่อไปได้อย่างไรไม่รู้ว่าอะไรคือความสุขของเธอเวลาที่เธออยากมีความรักอยากทำอะไรในสิ่งที่เธอต้องการมันก็ทำไม่ได้เพื่อนๆของเธอก็หักหลังเธอหมดแม่ของเธอก็ไม่เข้าใจเธอคนที่เธอรักนั่นก็คือพีทแต่เธอก็ไม่สามารถรักได้ซึ่งเมื่อพีทได้ยินเช่นนั้นเขาจึงเข้าไปจูบมีนและบอกกับมีนไปว่าต่อไปเขาจะคอยอยู่เคียงข้างมีนเองซึ่งขุนและก็ภูก็ได้เดินออกมาเห็นพอดีและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาเมย์ที่ได้ค่าคอมก้อนใหญ่มาจากงานที่เธอนั้นขายดีลให้กับวีได้สำเร็จเธอจึงนำเงินที่เธอมีไปออกรถคันใหม่และเธอก็มาหาพีที่ออฟฟิศและซื้อกาแฟมาให้กับพีแต่พีก็บอกไปว่าเขานั้นไม่ว่างแต่เมย์ก็ได้เห็นว่าพีนั้นมากับมีนจึงทำให้เธอได้รู้ว่าพีกับมีนนั้นกลับมาคบกันแล้วซึ่งพีทเขาก็มานั่งคุยกับมีนและบอกว่าเขาไม่ได้นั่งมองหน้ามีนใกล้ๆแบบนี้มานานแล้วและทั้งสองคนก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีนมาเห็นพีทนั้นสูบบุหรี่ในห้องทำไมมีนถึงช่วยเขามีนจึงบอกไปว่าก็พีทเป็นนักเรียนดีเด่นไม่อยากจะให้คุณครูและทุกคนนั้นมารู้ว่าพีทนั้นมีพฤติกรรมแบบนั้นเธอจึงช่วยเอาไว้พีทเขาจึงขอซบไหล่มีนและเขาก็ฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตในตอนที่พีทนั้นเขาได้รับโล่รางวัลที่เป็นนักเรียนดีเด่นขณะนั้นเองแพรกับมีนก็ได้เดินผ่านมาซึ่งพีทเขาก็ได้มองหน้ามีนทั้งสองคนเหมือนเริ่มจะมีใจให้กันและขณะนั้นเองพีทก็สะดุ้งตื่นขึ้นมีนจึงบอกกับพีทไปว่ากลับไปนอนที่ห้องกันไหมซึ่งพีทก็ตอบตกลงขณะนั้นทั้งสองคนก็กำลังจะลุกไปแต่มีนทำสมุดโน้ตของตัวเองตกไว้พีทจึงหยิบขึ้นมาดูและได้เห็นว่าในสมุดนั้นมีรหัสที่มีนพยายามแกะจะเข้าโฟลเดอร์ของแพร แต่มีนก็รีบหยิบมันออกไปก่อน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่สรัตที่เธอนัดเจอกับหมวดเติม ซึ่งสรัตก็ไลน์ไปบอกเมย์ว่าเธอกำลังจะมาบอกเลิกหมวดเติมแล้ว ขณะนั้นเองหมวดเติมก็เดินเข้ามา แล้วก็เอาของขวัญมาให้กับสรัตด้วย แถมยังจะสั่งขนมให้กับสรัตอีกด้วย และบอกว่าของที่นี่อร่อย แม้ว่าสรัตอาจจะไปเคยกินที่อื่นที่อร่อยกว่า แต่เขาก็อยากให้สรัตนั้นลองกิน ซึ่งสรุปว่าสรัตเธอก็ไม่ได้บอกเลิกหมวดเติม เรื่องราวตัดมาที่วันวันและวี ที่วีนั้นมาคุยกับวันวัน เรื่องที่วันวันนั้นยังไม่ได้บอกเรื่องที่วีทำอะไรกับเมย์ไว้ ให้กับแม่ของเธอได้รู้ ซึ่งวันวันก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วง ถ้าแม่เธอกลับมาจากต่างประเทศเมื่อไหร่ นี่จะเป็นเรื่องแรกที่เธอนั้นจะบอกแม่ของเธอเลย แต่วีก็บอกไปว่าเมย์นั้นยังไม่กล้าแจ้งความเอาผิดเขาเลย ไม่งั้นป่านนี้เมย์ก็คงทำไปนานแล้ว จึงบอกไปว่าเมย์กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ ไม่นานวีคงได้ถูกตำรวจจับอย่างแน่นอน วีจึงบอกกับวันวันไปว่า ให้เขาช่วยเรื่องของวินไหม น้องชายของวันวัน เพราะว่าเขานั้นไปรู้อะไรดีๆมา ให้วันวันนั้นลองหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้ เขายินดีช่วย ซึ่งวันวันเธอก็ไม่รู้ว่าที่วีนั้นพูดมันหมายถึงอะไร แต่เธอก็บอกกับวีไปว่าน้องชายของเธอ เดี๋ยวเธอจะดูแลเองหลังจากนั้นวันวันเธอก็ได้เอากล้องแอบถ่ายไปติดไว้ที่ในห้องของวิน และหลังจากนั้นชานนท์ก็พาวันวันมาเจอกับยาย ซึ่งวันวันเธอก็มาชวนยายคุย แต่ยายนั้นกลับพูดถึงมีนขึ้นมา และเธอก็ตะโกนเรียกให้คนมารับแขก ซึ่งขณะนั้นเองมีนก็เดินออกมา ซึ่งวันนี้มีนก็ไปเยี่ยมยายด้วย มีนยังคงเป็นหลานรักของยายชานนท์อยู่เหมือนเดิม ซึ่งดูเหมือนว่ายายจะไม่ชอบวันวัน เนื่องจากที่วันวันเป็นเพื่อนกับมีน แต่กลับมาเล่นชู้กับชานนท์ วันวันเธอได้เอาผลไม้มาให้กับยาย แต่มีนก็บอกไปว่าผลไม้พวกนี้มันมีโพแทสเซียมเยอะ ชานนท์ลืมหรอว่ายายนั้นเป็นโรคไตอยู่ ยายจึงบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอจะเอาของพวกนี้ไปแจกคนงาน ซึ่งชานนท์ก็บอกไปว่ายายจะทำแบบนั้นได้ยังไง วันวันตั้งใจซื้อมาให้ยายเลยนะ ซึ่งวันวันก็พยายามห้ามชานนท์เอาไว้ หลังจากนั้นมีนก็ออกไปรดน้ำต้นไม้ วันวันจึงเข้ามาถามมีนว่า มีนนั้นทำแบบนี้ทำไม จะมาหายายชานนท์อีกทำไม ในเมื่อเลิกกับชานนท์ไปแล้ว มีนจึงบอกไปว่าเธอเลิกกับนนท์แต่ไม่ได้เลิกกับยายนี่ วันวันจึงบอกว่าก็เรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของมีนเองไม่ใช่หรอ ที่มีนไม่ยอมสบายเฮนนท์จึงทำให้นนท์นั้นต้องมีเธอ มีนจึงบอกไปว่านั่นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเธอ เธอจะให้หรือไม่ให้ มันก็เรื่องของเธอ ซึ่งวันวันก็บอกไปว่า แต่มันก็คงเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เรื่องที่ว่ามีนเป็นคนที่ทำให้แพรนั้นต้องตาย มีนเธอจึงเอาสายยางฉีดน้ำใส่วันวันจนทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกัน ทั้งชานนท์และยายจึงวิ่งเข้ามาห้ามทั้งสองคนนั้นเอาไว้ ยายจึงถามไปว่านี่มาทะเลาะอะไรกันในบ้านของเธอ มีนจึงยอมรับไปตามตรงว่าเธอเป็นคนเริ่มก่อน เพราะว่าวันๆมาด่าเธอว่าเธอนั้นเป็นคนทำให้แพรต้องตาย ซึ่งยายนั้นก็เชื่อมีน ชานนท์จึงบอกไปว่ายายจะเข้าข้างมีนอะไรนักหนา ยายจึงบอกว่าชานนท์นั้นคบกับมีนมาตั้งนาน น่าจะรู้ไม่ใช่หรอว่ามีนนั้นเป็นคนยังไง มีนไม่ใช่คนที่ทำให้แพรต้องตายหรอก ซึ่งยายหลานเมื่อคุยกันไปคุยกันมา ก็เริ่มขึ้นเสียง ยายได้บอกกับชานนท์ให้ชานนท์นั้นไม่ต้องมาขอเงินเธออีก ถ้าชานนท์นั้นปีกกล้าขาแข็ง ชานนท์จึงบอกไปว่าก็ได้ ต่อไปเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีก ถ้ายายอยากได้มีนเป็นหลานนะ ก็แต่งงานกับมีนไปเลยก็แล้วกัน และเขาก็เดินออกจากบ้านหลังนี้ไป ซึ่งยายก็บอกไปว่าถ้าออกไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย ชานนท์จึงบอกว่าเขาจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก ซึ่งยายนั้นก็เสียใจมากๆ กับคำพูดของหลานชายของตัวเอง มีนจึงเดินตามออกมาต่อว่าชานนท์ว่าทำไมชานนท์ต้องพูดแบบนั้นกับยายด้วย ชานนท์จึงต่อว่ามีนเรื่องที่เธอนั้นมายุ่งกับยายของเขา ส่วนวันวันก็หาว่ามีนนั้นอิจฉาเรื่องที่ว่าทั้งสองคนนั้นรักกัน มีนจึงบอกไปว่าเธอก็อยากจะอิจฉาเหมือนกันแหละ เธอจะรอดูว่าทั้งสองคนนั้นจะคบกันไปตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ หลังจากนั้นเมื่อมีนกลับมาที่ห้องของเธอ ก็เห็นว่ามันมีควันลอดออกมาจากประตูของเธอ เธอจึงคิดว่าไฟไหม้ เธอจึงรีบเข้าไปในห้องและได้เจอว่าพีทกำลังอุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟ แต่เขานั้นใช้ไม่เป็น เรื่องราวตัดกลับมาที่วันวันและชานนท์ ซึ่งวันวันกำลังต่อว่าชานนท์ว่าให้ชานนท์ไปขอโทษยาย แต่ชานนท์นั้นก็ไม่ยอม เขาจะหางานทำด้วยตัวเอง ซึ่งวันวันนั้นก็บอกไปว่าทำไมต้องทำให้เรื่องมันยากด้วย กิจการที่บ้านของชานนท์นั้นเป็นพันล้านนะ จะทิ้งเฉยๆหรอ ชานนท์จึงบอกไปว่าเขาต้องพิสูจน์ให้ยายเห็นให้ได้ ว่าเขานั้นสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง จนวันๆนั้นถึงกับเซ็งที่ชานนท์นั้นมีความคิดแบบนี้ และเรื่องราวก็ตัดมาที่มีน ที่เธอนั้นเอาอาหารออกจากไมโครเวฟให้กับพีท ซึ่งพีทก็บอกไปว่าเขาแค่เพียงจะเวฟอาหารให้กับมีนเท่านั้น เพื่อมีนกลับมาและมีนหิว ซึ่งมีนเธอก็มากอดที่ด้านหลังของพีทว่าพีทนั้นทำตัวน่ารักมากๆ แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้เธอจะนอนยังไง เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นไปหมดเลยเต็มห้อง พีทจึงชวนมีนไปนอนที่ห้องของเขา ซึ่งมีนก็ตอบตกลง เรื่องราวตัดมาที่หมวดเติม ที่เขาช่วยสรัตถือของขึ้นมาบนห้อง ขณะนั้นเองสรัตเธอก็เห็นว่าพาสปอร์ตของเธอยังวางอยู่บนโต๊ะ เธอนั้นกลัวว่าหมวดเติมจะรู้ เธอจึงรีบเอามันไปซ่อน หลังจากนั้นหมวดเติมก็เดินเข้ามาจูบสรัตและทั้งสองคนก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา วันวันได้เอาเรื่องของชานนท์มาบ่นให้เมย์ได้ฟัง ว่าชานนท์นั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทะเลาะกับยายก็ไม่ไปขอโทษ แถมยังทำตัวบ้างานอีกด้วย ทั้งหมดเป็นสาเหตุเพราะมีทั้งนั้น และตอนนี้มีก็กลับไปคบกับพีทอีก เธอจะทำยังไงให้พีทกับมีนั้นเลิกกัน เมย์จึงบอกไปว่า มีคนหนึ่งที่สามารถทำให้พีคกับมีนนั้นเลิกกันได้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีต ในตอนที่ทุกคนนั้นกำลัง backup ข้อมูลใน MacBook เครื่องของปาน ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังลุ้นอยู่ เพราะว่าปานกำลังจะกลับมา ซึ่งขณะนั้นเองปานที่เห็นว่าไฟห้องของเธอติด เธอจึงรีบเข้ามาในห้อง ขณะนั้นสรัตเธอก็เห็นว่ามีคนกำลังเดินเข้ามาแล้ว ซึ่งนั่นก็คือปานนั่นเอง ปานจึงถามกับเพื่อนๆไปว่านี่ทุกคนนั้นทำอะไรในห้องของเธอ และเรื่องราวด้วยรักและหักหลัง อี พี ที่สิบ ก็ได้จบลง ซึ่งก็ต้องบอกว่าใน อี พี นี้นะครับผม ดูเหมือนว่าหลายๆคู่เนี่ยกำลังจะ happy ending ไม่ว่าจะเป็นคู่ของมีนกับพีท สรัตกับหมวดเติม แต่อย่าลืมนะครับว่าความลับของพวกเธอเนี่ยที่ปิดบังเอาไว้ มันจะทำให้ความรักของพวกเธอไม่สามารถไปได้ตลอดรอดฝั่ง มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าอุปสรรคความรักและปมฆาตกรรมปานในอดีตจะถูกเปิดเผยหรือไม่ ติดตามรับชมในด้วยรักและหักหลัง อี พี ต่อๆไป เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ